สวัสดีครับผม Ironjames Channel ครับ วันนี้ เรามาเอากุญแจคอม้าออกกันครับผม พอดีลูกค้าโทรมาว่ากุญแจคอม้า ลูกกุญแจติดนะครับผม นี่ติดบิดไม่ออกนะครับ ตอนนี้คาอยู่กับ ชุดประตูนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ เอาออกนะครับ โดยใช้ตัวนี้นะครับ ใช้หินเจียสี่นิ้วนะครับ ตัด เราใช้เป็นใบใหม่เลยนะครับ ใบตัดบางสี่นิ้วครับผม ผมจะใช้เป็นใบตัดสเตนเลสนะครับ เพราะว่าความคม ดีครับ ชุดนี้ก็เป็นตัวคอม้าของใหม่นะครับ ที่เตรียมมาเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ เขาก็จะมีเดือยตรงนี้นะครับ เราก็เอาเดือยตรงนี้ลองทาบดู นะครับ รูด้านบนนะครับผม รูเสียบกุญแจแล้วก็ทาบไปแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเดือยอย่างนี้ แล้วก็ขีดไปนะครับ ดูระยะว่า ตัวเดือยเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ระยะนี้นะครับ อ่า นี่ ทาบไปแบบนี้นะ เดี๋ยวก็จะเอากุญแจออกก่อนนะครับ เอาพวงกุญแจออกก่อนนะครับ เพราะว่ากุญแจดึงไม่ออกแล้วครับ ทำมาดีเกินครับ ยี่ห้อนี้ของโค้นะครับ ปกติใช้งานก็ส่วนมากไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ใช้หินเจียนะครับผม ค่อยๆตัดเข้าไปนะครับ นะครับ ตัดกับตัวชนกลางตรงนี้นะครับ เพื่อให้ทะลุเข้าไปหาตัว ตัวแกน ตัวแกนเดือยของไอ้ กุญแจคอม้านะครับผม ตัวแกนก็อยู่แต่ด้านใน เราก็จะค่อยๆตัดตรงนี้เข้าไป นิดทีละนิดครับ ค่อยๆตัดระวังหน่อยนะครับ ตาด้วยแล้วก็ไอ้ ระวังมือด้วยนะครับ ก็สุดท้ายก็เรา ไม่ให้ไอ้โดนตัวเหล็ก นะครับ นี่ครับ ค่อยๆตัดเข้าไป เซาะเข้าไปทีละนิดทีละนิดครับ กรณีที่กุญแจคอม้าที่พังแบบนี้นะครับ คือวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ทางร้านที่ทำอยู่ เป็นประจำนะครับ เพราะว่าไอ้ ลองวิธีอื่นแล้วถอดไม่ได้นะครับผม งัดก็งัดไม่ได้นะครับ ยิ่งงัดยิ่งพังนะครับ ก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับ นี่ขาดแล้ว นี่ครับ มันก็ขาดแล้ว พอมันแยกออกจากกันแบบนี้นะครับ นี่กุญแจนี่ครับ ตัดเดือยให้ขาดไปเลยนะครับ นี่เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะเกี่ยวกับชุดบานเลื่อนอีกฝั่งหนึ่งอ่าก็ใช้ไขควง แบนตอกเข้าแบบนี้นะครับ <coughs> บางทีก็ตอก จนมันหลุดออกไปนะครับ บางทีก็ตอกแล้วมันไม่หลุดนะครับ แล้วแต่ สถานการณ์นะครับ โชคดีก็หลุด โชคไม่ดีก็ไม่หลุดนะครับ เนี่ยผมก็ค่อยๆตอกไปแบบนี้นะครับ แต่ก็ต้องเบาๆมือหน่อยนะครับ อ่านี่ครับ หรือไม่มี หรือจะใช้เป็นเอ่อเหล็กส่งก็ได้นะครับ ตอกออก คือเราต้องเอากุญแจนะครับออก จาก ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะถ้ากุญแจลูกกุญแจไม่ออกนะครับ เราก็จะดึงตัวชุดคอม้าออกจากชุด ตัวเฟรมเหล็กตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะมันจะติดครับผม จะต้องออกก่อนนะครับ ใช้คีมก็เลยงานนี้มันไม่ออกครับ อ่าตอนนี้ออกแล้วนะครับผม ผมใช้คีมหักออกเลยนะครับ แล้วก็ดึงออก ตัวนี้เป็นคอม้าใหม่นะครับ เป็นคอม้าใหม่ก็ ก็คลายน็อตแค่สองตัวเองครับผม แล้วก็ยิงเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่ยิงเข้าไปสองตัวแบบนี้นะครับ หรือจะใช้ลูกรีเวทก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกของลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมมาลองกันก่อนครับ นี่ของใหม่ครับผม อ่า นี่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ปอกแป๊กปอกแป๊กได้ปกตินะ ลองเลื่อนดูนะครับ แต่ไอชุดชนกลางที่เป็นอลูมิเนียมตรงนี้นี่จะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เราต้องเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้านะครับ อันนี้เราก็จัดการเปลี่ยนให้ลูกค้าไปเลย เพราะอยู่ในระยะประกันหนึ่งปีอยู่นะครับ แล้วก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ อะไรทุกอย่างเราเอามาจากร้านหมดครับผม ก็ใช้ชนกลางตัวนี้นะครับ เป็นชนกลางอลูมิเนียมนะครับ บานเลื่อน ก็เปลี่ยนแทนตัวนี้ไปเลยนะครับ ตำแหน่งทุกอย่างก็เราก็ตัดให้เท่าของเดิมนะครับ ตัดเท่าของเดิมแล้วก็มาร์กตำแหน่งทุกอย่างไว้แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ครับ นี่ครับ ไม่ยากครับไม่ยาก เอาฝาออกก่อนนะครับ เวลาตัดนี่ฝาตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะ เสียนะครับ ก็คือสีถลอกก็เราก็เตรียมของใหม่ใส่ของใหม่ให้ลูกค้าไปเลยนะครับ นี่ก็เอาตัวชนกลางออกนะครับ เดี๋ยวก็ ทำการ ตัดเจาะเหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเข้าไป ให้ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะตัวชนกลางนี้ก็จะมี ตัวเจาะรูที่เราเจาะเพื่อจะให้คอม้าเข้าเกี่ยวครับกับเป็นหูช้างนะครับ หูช้างตัวนี้ก็เป็นหูช้างที่เรา ยึดจากด้านในนะครับ คือถ้าเรา ถ้าเราเปิด ประตูไม่ได้นะครับ หูช้างก็ไม่สามารถที่จะเอาออกได้นะครับ ตัวคอม้าเราจะฝังอยู่ด้านในนะครับ เมื่อเราไม่ไม่ได้ถอด ไม่ได้ปลดล็อกจากกุญแจคอม้าเราก็ไม่สามารถที่จะเปิดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดก่อนนะครับ เปิดประตูให้ได้ก่อน ตัวนี้เราก็ mark ครับผม เราก็ทำการ mark จุด ทุกจุดนะครับที่ที่ ที่ที่มีอยู่ให้เหมือนของเดิมนะครับ เพื่อจะเปลี่ยนเข้าไป เพราะของเดิมมันเป็นรูแล้วนะครับ ตัดเขาจนพุนแล้วก็ต้องเปลี่ยนให้เขานะครับ เราก็ใช้ตัวนี้ทาบเข้าไปเลยครับ ของใหม่ที่มากับ ตัวคอม้าใหม่นะครับ ก็วาดเข้าไปเลย นะครับ ส่วนรายละเอียด สูตรต่างๆ เดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ดูนะครับ ว่าติดตั้งเหล็กดัดอย่างละเอียดยังไงนะครับ ไม่ไม่ได้ทำเลยครับ คลิปติดตั้งประตู ยุ่งมากเลยครับช่วงนี้ นี่ก็ใช้หินเจียเขาตัดเลยนะครับ ก็ การใช้หินเจีย ใส่ใบตัดพวกนี้ก็ต้องใช้ความชำนาญ ในการทำงานด้วยนะครับ เพราะว่า โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ง่ายนะครับ ก็เราใช้งานเราก็ต้องมีความชำนาญ ในด้านงานช่างและการใช้เครื่องมือช่างนะครับ นี้เวลาจับเวลาตัดก็ต้อง จับให้แน่นนะครับผม ใส่แว่นตรงแว่นตาป้องกันนะครับลูกตามีสองลูกนะครับไม่มีเปลี่ยนนะครับ ก็ตัดเข้าไป ก็สำหรับ คลิปนี้ กุญแจคอม้านะครับ ถ้าโชคดีนะครับ เอ่อ เราเสียบเข้าไปล็อก ปุ๊บ เรายังพอเราบิดล็อกแล้ว มันพังตอนที่เราบิด เรายังไม่ได้ล็อกก็โชคดีไปนะครับ ก็คือเราก็เปลี่ยนแค่ เอ่อ เราก็คลายน็อตแค่สองตัวแล้วก็เปลี่ยนของใหม่ ถ้า ถ้าลูกกุญแจดึงออกได้ก็โชคดีนะครับ ถ้าลูกกุญแจดึงออกไม่ได้ เราต้องเอาลูกกุญแจออกก่อนให้ได้นะครับ งั้นเราถอดตัว เอ่อ กุญแจคอม้าออกไม่ได้นะครับ เพราะตัว ไอของลูกกุญแจมันจะไปขัดนะครับ เวลาเราดึงออกมันจะไม่ได้ อย่าใช้วิธีไหนก็ได้ครับ ให้ลูกกุญแจออก จะบิดหักเลยก็ได้ หรือจะใช้หินเจียตัดเลยก็ได้ครับ แต่ต้องตัดให้เขาสั้นที่สุด ให้เขาสั้นที่สุดนะครับผม เพื่อจะให้ เราดึงออกได้นะครับ เราดึงออก ทั้งชุดได้นะครับผม กุญแจคอม้าคือ โอกาสที่จะพังมันก็มีนะครับผม หมื่นอันพันอันร้อยอันมันก็มีบ้างนะครับ ที่จะพังเราไม่รู้เลยว่าตัวไหนจะพังนะครับ แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ มีน้อย แต่พังเราก็เปลี่ยนนะครับ ไม่มีปัญหาก็เปลี่ยนให้ลูกค้า นะครับผม กุญแจคอม้าก็ใช้งานก็ต้องเป็นสองทางแบบนี้แหละครับ ที่ตอบโจทย์ได้นะครับผม ต้องใช้กุญแจเท่านั้นในการเปิดนะครับเหล็กดัด อ่าครับ เพราะว่ามุ้งลวดเราเขาสามารถที่จะเอามือล้วงเข้าไปได้นะครับ ถ้ามันเปิดจากด้านในได้มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับเหล็กดัด เนี่ยตรงนี้ก็ใส่ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองล็อกลองอะไรก็ ถือว่าได้เหมือนเดิมนะครับผมงานนี้เราไม่คิดตังค์นะครับ เราทำให้ลูกค้าฟรีๆเพราะอยู่ในระยะประกันหนึ่งปีนะครับผมเราประกันให้หนึ่งปีนะครับอุปกรณ์อ่ะโอเคครับผม